สวัสดีพสกนิกร ทั้งสลิ่มน้ำเหลืองและสามกลีบลำดวน ทั้งเสื้อเหลืองและเสื้อแดง อรอนงค์ซีรีส์กลับมาอีกรอบ หลังจากร้างลาสังเวียนไปนาน บังเอิญแวะไปอ่านกระทู้เก่าๆของสมศักดิ์เจียม แอนดรูและสายสีมา เห็นเอาภาพสตรีปริศนามาลงไว้ เป็นภาพคู่ที่เหมือนตัดแปะคู่กัน เป็นคนรัก สายสีมาได้ตั้งคำถามว่านี่ใคร โดยมีตัวเลือกหนึ่งก็คือ คุณหญิงชยุตรา กูก็ไปไล่อ่านคนที่มาตอบ ส่วนมากก็ตอบชยุตรานั้นล่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ภาพชยุตราส่วนมากที่ลงไว้ มักไม่แต่งหน้าเพราะเคยเป็นทอม ไม่มีผัว มีแต่เมีย แต่พอไปทำงานก็คงถวายความบริสุทธิ์วัยสาวไปแล้ว ซึ่งของแบบนี้หายากและอาจถึงขั้นตรวจภายในโดยแพทย์ อันนี้กูเดาเอานะเพราะหากเป็นกูคัดเลือกกูก็ทำ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่มาโชว์รูปว่าต้องดูจุดเปรียบเทียบตรงไหนบ้าง นั่งดูดีๆก็จะรู้ว่านี่คือคุณหญิงชยุตรา ภาพต้นฉบับนั้นเห็นหน้าอกเห็นท้องเห็นขาอ่อน คนทั้งนครพนมก็กราบต่อไป คนที่หมู่บ้านและวงตระกูลก็กราบต่อไป เห็นแล้วก็กระอักกระอ่วนใจแทน เจอกันใหม่เมื่ออยากเล่านะจ๊ะ เห็นสายสีมาเขาถามกูเลยคันปากอยากเล่า ลาไปก่อนนะจ๊ะพสกนิกรทั้งหลาย
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี